โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ก่อตั้งขึ้นในปี พุทธศักราช 2506 เป็นโรงพยาบาลที่กำเนิดขึ้นจากความปรารถนาอันแรงกล้าของคนไทยทั่วราชอาณาจักร ที่ต้องการจะเห็นประชาชนที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารทุกหนทุกแห่ง ได้รับความเอาใจใส่ในการรักษาพยาบาลให้เป็นอย่างดี ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วถึง และให้ประชาชนมีความรอบรู้ด้านสุขภาวะ สามารถดูแลสุขภาพเบื้องต้นด้วยตนเองได้ รวมไปถึงการสร้างระบบสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานที่ประชากรทุกช่วงทุกวัยสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ตั้งอยู่ในเขตตำบลศรีสุทโธ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีประชากรในเขตความรับผิดชอบ 125,766 คน โดยปัจจุบันได้พัฒนาศักยภาพเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่แม่ข่ายขนาด 120 เตียง มีแพทย์หญิงศิริลักษณ์ รัตนแมนสวง เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล โดยในการบริหารจัดการนั้นได้ยึดหลักการพัฒนาตามประเด็นยุทธศาสตร์ 4 Happiness คือ ให้ประชาชนในเขตรับผิดชอบและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงได้รับบริการตามแพทย์เฉพาะทางในพื้นที่ใกล้บ้าน ลดการส่งต่อเข้ารับการรักษาในตัวจังหวัด เป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ใจ
จากบทบาทและพันธกิจในการให้บริการด้านสุขภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงมิได้ดูแลเฉพาะประชาชนทั่วไปเท่านั้น หากยังตระหนักถึงการดูแลพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นศูนย์รวมทางจิตใจของชุมชน และเป็นส่วนสำคัญของสังคมไทย อย่างไรก็ตาม จากบริบทของพื้นที่อำเภอบ้านดุง ซึ่งมีวัดและพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลได้เผชิญปัญหาสำคัญในการดูแลพระสงฆ์อาพาธ โดยเฉพาะกรณีพระสงฆ์ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ไม่มีสถานที่พักรักษาที่เหมาะสม ไม่มีผู้ติดตามดูแลอย่างต่อเนื่อง และไม่เอื้อต่อการปฏิบัติกิจตามพระธรรมวินัย การเข้าพักรักษาร่วมกับผู้ป่วยทั่วไป ส่งผลให้การดูแลพระสงฆ์อาพาธมีข้อจำกัด ทั้งด้านสถานที่ ความเป็นสัดส่วน การจัดสิ่งแวดล้อม และกระบวนการอุปัฏฐากที่ต้องสอดคล้องกับข้อวัตรปฏิบัติของสงฆ์ ซึ่งหากขาดความเข้าใจในหลักพระธรรมวินัย อาจก่อให้เกิดความไม่เหมาะสม ทั้งต่อพระภิกษุสงฆ์และบุคลากรผู้ให้การดูแล ด้วยเหตุนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง จึงได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดตั้งหอสงฆ์อาพาธขึ้นภายในโรงพยาบาล เพื่อเป็นพื้นที่เฉพาะในการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธอย่างเป็นระบบ เหมาะสมตามสมณสารูป และถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ควบคู่กับการให้การรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์ อันเป็นการยกระดับคุณภาพการดูแลพระสงฆ์อาพาธให้สอดคล้องกับบริบททางศาสนา วัฒนธรรม และความเป็นจริงของชุมชนในพื้นที่ พระอาจารย์ทองปาน จารุวัณโณ เจ้าอาวาสวัดภูตะคาม อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้เป็นต้นศรัทธาในการจัดหาทุนเพื่อก่อสร้างหอสงฆ์และจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น เพื่อการบริบาลพระภิกษุสงฆ์อาพาธให้เหมาะสมกับสมณสารูป และสอดคล้องกับมาตรฐานการอุปัฏฐากพระสงฆ์อาพาธตามหลักพระธรรมวินัย หอสงฆ์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง ได้ประกอบพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2567 มีห้องรองรับการดูแลพระภิกษุสงฆ์อาพาธจำนวน 8 ห้อง และเริ่มเปิดบริการดูแลตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เป็นต้นมา การดูแลพระสงฆ์อาพาธมีความแตกต่างจากการดูแลผู้ป่วยทั่วไป เนื่องจากมีข้อวัตรและหลักปฏิบัติตามพระธรรมวินัย โดยการขอรับการบริการทางการแพทย์หรือสิ่งของจากฆราวาส จำเป็นต้องมีการปวารณาตนเป็นผู้อุปัฏฐากก่อน จึงจะสามารถประเคนหรือถวายสิ่งของนั้นได้อย่างถูกต้อง ดังนั้น หอสงฆ์ของโรงพยาบาลจึงได้ปรับปรุงสถานที่ตามหลักสัปปายะเจ็ด จัดให้มีห้องสวดมนต์และทำสมาธิ มีตู้เก็บอัฐบริขารเป็นสัดส่วน แยกการทำความสะอาดเครื่องนุ่งห่มออกจากผู้ป่วยทั่วไปอย่างชัดเจน พร้อมทั้งจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการปฏิบัติกิจของพระสงฆ์ บุคลากรผู้ปฏิบัติงานผ่านการอบรมการดูแลพระสงฆ์อาพาธตามหลักพระธรรมวินัย ก่อนการอุปัฏฐากต้องมีการกล่าวคำปวารณาตัว ตรวจสอบเอกสาร ซักประวัติ ประเมินอาการ ตรวจสอบแผนการรักษา แนะนำสถานที่ ระยะเวลาการพักรักษา และระเบียบการเยี่ยมอย่างครบถ้วน การดูแลด้านกายภาพ เช่น การเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่ม และการวัดสัญญาณชีพ ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ชาย หากเป็นบุคลากรหญิง ต้องประเคนสิ่งของผ่านผ้ารับประเคน และหากจำเป็นต้องทำหัตถการที่ต้องสัมผัสร่างกาย ต้องขออนุญาตทุกครั้ง สวมถุงมือ และมีเจ้าหน้าที่ชายหรือญาติอยู่ร่วมด้วยเสมอ การบริบาลพระภิกษุสงฆ์ยึดแนวปฏิบัติตามสมณวิถี มีการจัดอาหารและของฉัน จัดสิ่งแวดล้อมให้คล้ายวัด มีพื้นที่ทำวัตร สวดมนต์ ใช้ผ้าปูเตียง ปลอกหมอน และผ้าห่มสีน้ำตาล พร้อมบริการผ้าสบงและอังสะ รวมทั้งการดูแลการประเคนภัตตาหาร น้ำ และยาอย่างใกล้ชิดตลอดระยะเวลาการรักษา เมื่อพระสงฆ์อาพาธมีอาการทุเลา สามารถกลับไปพักฟื้นที่วัดได้ จะมีการดูแลต่อเนื่องตามแนวทางการดูแลพระสงฆ์อาพาธในชุมชนต่อไป โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุง มีแนวทางในการถวายการดูแลพระสงฆ์อาพาธอย่างเป็นระบบ ได้มาตรฐาน และถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ครอบคลุมตั้งแต่การสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันและควบคุมโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างเหมาะสม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า การอุปัฏฐากพระสงฆ์อาพาธเปรียบเสมือนการอุปัฏฐากพระองค์เอง โรงพยาบาลจึงถือโอกาสนี้ในการนำความรู้และทักษะทางวิชาชีพ มาใช้ในการสร้างบุญกุศล เสริมสร้างบารมีทั้งแก่บุคลากรและองค์กร ด้วยความตระหนักว่า พระสงฆ์เป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย และชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้าย ล้วนต้องอาศัยบุญกุศลอันเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น